สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม BOSS SUPER R นะครับ นะฮะ วันนี้เราจะมา แค่เล่นเกมมา hide.io วันนี้ผมเพิ่งลบผมเพิ่งเอ้ยเดี๋ยวขออภัยครับติดขัด <coughs> เบาเสียงมาหนึ่ง ผมเพิ่งลบเกมนี้ไปเมื่อกี้นะฮะ เพื่อจะมาเล่นใหม่นะให้ทุกท่านดูนะครับ แล้วผมก็สมัครใหม่ไปแล้วนะ เรียบร้อยฮะ ผมจะเล่น2เกมต่อ1คลิปนะฮะ เกมเนี้ย hide.io นะ เนี่ย ตั้งชื่อบอสซีเซอร์อันเก่าซีเซอร์บอส โคตรจะสลับกันนะ โอเคฮะ เข้ารวม เดี๋ยวขอเปลี่ยน button นะ เราก็จะมาพูดกันนะว่า ใครที่อยากให้ผมทำอะไรนะฮะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะแล้วผมจะไปอ่านทีหลัง นะผมลงคลิปที่ชื่อคลิปว่า อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะ ก็จะมีชื่อเฟซอยู่ข้างล่างนะ ก็ทักมาได้นะว่างๆก็ทักมาได้ ทาง Messen ก็ได้นะ Messenger ก็ได้นะ ก็ไม่รังเกียจกันอยู่แล้วนะครับ ตามได้ตามคำขอแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ว่างนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะฮะ เพราะว่า ช่วงนี้ใกล้สอบโอเน็ตแล้วนะฮะ โอเน็ตนะฮะ ผมอยู่ป.6 ผมอยู่ป.6 ไม่ใช่มปนะฮะป.6 สอบโอเน็ตแล้ว นะฮะ ก็ คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ แล้วเราจะมาพูดเรื่องอย่างหนึ่งคือถ้า subscribe ผมครบ 30 subscribe ผมจะ พาชมบ้านผมนะครับ บ้านผมก็ไม่ได้หรูอะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็อะไรนะฮะ ไม่ได้ชมอะไรนั่งหนานะฮะตอนนี้ยอดวิวของผมอยู่ที่ 2,000 นะฮะ 2,000 คลิปไหนอะคลิปที่ลองโทรหาพระเยซูนะฮะ เป็นคลิปที่ได้มาจาก เพื่อนซีตัวแสบหรือช่อง 5 Infinity นะ ก็ไปรับชมกันได้นะฮะ ผมชอบเขาที่ว่ามีพิสูจน์อย่างที่เป็นไปไม่ได้นะ ก็ ดีฮะ เป็นช่องที่ดีมากเลยฮะผมว่า แปลก โอ้โห โอ้ขับไม่ถึงกับเหยียบแล้วไม่เตะนะฮะ คน อ่านมากอะ ผมเพิ่งเลเวล1เองนะคะดู ไม่ขึ้นหลอดเลย ทำไมมันนั่งอย่างนี้ skip เลยฮะ นะฮะทีมซ่อนแอบก็ได้ชนะไปเลยนะฮะจากการ skip นะคนนี้โคตรเนียนอ่ะคนเนี้ยโคตรเนียนเลย แคมป์ว่ะขอย้ายเป็นทีมตามหาเลยเถอะ เจ้าทีมไหนก็ได้เรื่องมาเถอะแต่อย่าขอเลยทีมตามหา อย่าไปเลย เป้าเป้าเป้า ที่ซ้อมเป้าอยู่ตรงไหนวะ สัตว์เอไทย ควรไว้ที่ไหนดีนะ เอาแถวๆนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้ดิตรงนี้ดูนี่นะว่า จะได้ไหม เลย รับรองไม่เนียน ครั้งนี้ขอมาเป็นแค่เกมเดียวก่อนนะ พอเกมนี้จบปุ๊บนะ ขอแค่เกมเดียวนะใช้เวลาเยอะหน่อย มึงดู โอ้โห เดี๋ยวเราคุณแอบ ดูกูแอบปะไม่เนียนเลยสักติดเดียว ติดเดียวยังไม่เนียน มองไม่เห็นเราอะ ควายวัวตัวผู้ นะ คลิปผมจะมาบอกคลิปนี้นะความรู้สึกหลังจากที่พอไปดูยอดวิวก็คือ 2,000 ผมก็ขอขอบคุณคนที่มาดูมากเลยฮะ แล้วก็ยอด Subscribe 18 แล้วนะก็โอเค นะยอด Subscribe ตั้ง18นะขอขอบคุณที่มา Subscribe นะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ตายไปแล้วออกกี้แม่งเลย เปลี่ยนห้อง หมายเลขห้อง 55 Infinity โอเคจบไปแล้วเกมหนึ่งนะฮะ จบไปแล้วเกมหนึ่งฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ